สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Road to Euro นะครับกับพวกเรา2คนผมแล้วก็น้องแจ็คเล็กนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ารายการของเราเนี่ยนะครับเหมือนอารมณ์แบบว่าชวนคุณผู้ชมที่เป็นคอลูกหนังเนี่ย
ครับผม
นะครับมาอุ่นเครื่องกันก่อนนะฮะมาวอร์มร่างกายกัน
เออ
ก่อนที่หนึ่งในมหกรรมฟุตบอลที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยูโร 2012 นะครับกำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยนะครับเตรียมตัวแล้ว
อืม พร้อม
พร้อมที่จะลุ้นไปแล้ว
ใช่ครับก็คุณผู้ชมฮะต้องดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะเพราะฟุตบอลก็มาดึกเหมือนกัน
ถูก
แล้วก็ติดตามรายการของเราจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างที่พี่ป๋องบอกก่อนที่จะดูฟุตบอลยูโร
ใช่
2012 ให้มันสนุกยิ่งขึ้นนะฮะ
นะฮะเรา featuring กันนะฮะระหว่างความสนุกความมีสาระ
ครับ
ไม่มีสาระควบคู่กันไป
ที่สำคัญเนี่ยรายการนี้ต้องขอบคุณมากเลยไทยทีวีสีช่อง 3 GMM Grammy นะฮะรวมไปถึงพันธมิตร
ถูกต้อง
โอ้โหร่วมมือจับมือกันทำให้เกิดรายการดีๆแบบนี้นะพี่ป๋องนะ
นะ ทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ชมฟุตบอลดีๆแบบติดขอบจอกันเลยนะครับแล้วก็สดทุกแมตช์
ครับ
สดทุกวินาทีด้วยนะฮะถือว่าเป็นมหกรรมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่อีกมหกรรมฟุตบอลหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่ะวันนี้ก่อนจะไปเรื่องของทีมชาตินะฮะก็ทีมชาตินี่แหละเป็นทีมชาติเยอรมันวันนี้เขามีการอัปเดตมีการประกาศตัวรายชื่อ
ครับ อืม อืม อ่า
นักเตะออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการตัดตัวนะ
อืม
ประกาศออกมา 27 คนก่อนที่เซอร์ไพรส์ก็คือเป็นจูเลียน เดร็กซ์เลอร์
อื
มิดฟิลด์ดาวรุ่งจากทางชาลเก้
ม นะ
ที่โจอาคิมเลิฟเรียกมาติดทีมชุดนี้ด้วยที่เหลือกำลังหลักๆก็ยังเป็นหน้าเดิมๆพี่ป๋องพวกมาริโอโกเมสบาสเตียนชวาสไตเกอร์ฟิลิปลาม
อืม ครบไหม ครับ
พวกนี้มาครบ
สุดยอดกองหลังของอาร์เซนอลที่บาดเจ็บอย่างเมเทซักเกอร์
ครับ
ติดไหมฮะ
ยังเจ็บอยู่แต่ก็มีการเรียกมา
เรียกมาติด
แต่อาจจะโดนตัดก็ได้ถ้าสภาพความฟิตมันยังไม่พร้อม
เหรอฮะโคโดสกี้
มาสิ
นักเตะของโคโลนที่ตอนนี้ย้ายมาสังกัดอาร์เซนอล
ครับผม
ติดไหมฮะ
มาสิ
อ๋อ
ก็ต้องมาสิ
แสดงว่าโยกี้เนี่ยครับเป็นคนตาถึง
ครับ
เขาเป็นกุนซือหนุ่มนะฮะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าหน้าตาก็ดี
บุคลิกดี
การแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดีหล่อนะฮะ
ครับ รอซิ
อ๋อ
มาถึงช่วงสำคัญ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เนื้อหาสาระอัดแน่นจริงๆยูโรเครซี่
อืม
เอ้ยเอาอะไรอ่ะหัวเราะอะไรอ่ะ
นี่ผมได้รับ feedback จากคุณผู้ชมหลายๆท่านที่ติดตามชมรายการบอกรายการคุณป๋องเนี่ยนะคุณป๋องน่ารักมาก
อะไร อ่า
คุณแจ็คก็ เบเบธรรมดาธรรมดาแต่เขารู้สึกช่วงยูโรเคซี่เนี่ยทำไมเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไม่เหมือนช่วงของ
อ่า ทำไมอ่ะ มันเลอะเทอะ
ยูโรคอนเนอร์ที่คุณป๋องแนะนำเสนอ
มันเลอะเทอะตรงไหนอ่ะยูโรเคซี่ความรู้ทั้งนั้น
ความรู้ยังไง
เทพโพไซดอนเทพนิยายกรีกมันมีความสำคัญต่อความรู้ประดับไว้ว่ามันมายังไงทำไมกรีซถึงต้องมีเรื่องราวของเทพนิยาย
ฮะ อุตา อ่า
ทำไมโปแลนด์เราต้องนึกถึงโชแปง
อ่า
มหากวีคีตกวีอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สาระทั้งนั้น
จริงเหรอฮะ
วันนี้รัสเซีย
เฮ้ยถ้ารัสเซียเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมความรู้เกี่ยวกับประเทศนี้เนี่ยน้อยมากๆเพราะว่าคนที่ต้องบอกว่าเป็นเกจิอาจารย์ตัวจริง
ครับ ครับผม
ไปรัสเซียมาแล้ว
ครับ
นะครับบุกถึงรัสเซีย
ครับ
ลุยรัสเซียมาโอ้เยอะแยะมากมาย
ครับผม
ต้องแจ็คเล็กคนเดียวเลยฮะ
ก็ไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่นะครับไม่ก็เอาข้ามเรื่องผมไปผมมีก็บอกว่าผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียเกี่ยวกับหมีขาว
ครับ เฮ้ย
เบรกหน้า
มาแน่นอน
มาแน่นอน
ส่วนช่วงผมชัดเจนฮะคุณผู้ชมสาระจริงๆนะฮะเป็นติ่งเดียวของรายการที่มีสาระที่สุดนะครับ
ครับ
ผมจะเชิญกูรูผู้ที่คร่ำวอดวงการลูกหนังเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงความน่าจะเป็นว่าทีมไหนเนี่ยจะมีสิทธิ์คว้าแชมป์
ครับ
แต่ต้องติดตามฮะ
อ๋อ ครับ
ช่วงหน้าช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้า วัสลีนเมน